สวัสดีครับ วันนี้เราลองทำลองเทคดูนะครับ อาจจะพูดผิดเยอะนิดนึงให้อภัยผมด้วยนะ วันนี้ฮะหัวข้อที่เราขึ้นมาข้างบนคือการนั่งสมาธิ แต่ว่าผมว่าผมจะเปลี่ยนหัวข้อเป็นการทำบุญ <laughs> เออ การทำบุญมีหลายแบบมากครับ นะฮะ การทำบุญมีหลายแบบมาก จริงๆอะอยากจะพูดเรื่องของการนั่งสมาธินะ แต่ว่าเมื่อกี้พอมานั่งเทสเกินๆแล้วอะครับ รู้สึกว่าอยากมาเรื่องของการทำบุญมากกว่า วันนี้ปกติผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมเพิ่งฟื้นไข้ จะเรียกว่าฟื้นไข้ดีไหมอะ มันเพิ่งหายไข้มาไม่กี่วันเองนะครับ พอดีมีอะไรนิดหน่อยก็เลยแบบไม่สบาย <laughs> ให้อภัยกันด้วยนะครับ มา เรามาเริ่มฟังเรื่องของการทำบุญกันดีกว่าครับ เขาบอกว่าทางพุทธศาสนาเนี่ยการทำบุญนะฮะแบ่งเป็นสามระดับนะครับ มันมีเรื่องของการทานนะครับ หรือเรื่องของการสละให้เนาะ แล้วก็อันที่สองเลยคือการรักษาศีลนะครับ ก็จะเป็นอีกเลเวลที่อัปเกรดขึ้นมาจากการทำทานนะครับ จิตใจเราก็จะมีความผ่องใสขึ้น แล้วก็จิตใจก็จะดีขึ้น แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับ นั่นคือการเจริญสตินะครับ หรือว่าการนั่งสมาธิ จะเห็นว่าทางพุทธศาสนาเนี่ยให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับการนั่งสมาธิสูงกว่าการให้ทานอีกนะ เพราะฉะนั้นใครฮะที่ยังไม่ได้บอกว่าลองนั่งสมาธิดูนะครับ ก็อยากให้ลองนั่งสมาธิกันนะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นที่ทานก่อนนะครับ หลายๆคนนะครับ จะเข้าใจว่าการให้ทานอย่างเงี้ยคือการไปทำบุญตักบาตรใช่ไหม หรือว่าอาจจะให้สิ่งของกับเด็กยากไร้ หรือคนที่ไม่มีใช่ไหมครับ หลายๆคนจะมองว่ารูปแบบการให้ทานมันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่จริงๆทานมีความละเอียดมากกว่านั้นเยอะมากเลย ทานมันคือการสละให้ครับ การสละอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่น มีใครมาทำให้เราโกรธอย่างเงี้ย แล้วเราสละ คือเราไม่โกรธ เราให้อภัยเขา มีคนมาทำร้ายเรา เราให้อภัยเขา อันเนี้ยเรียกก็เรียกว่าเป็นการทำทานอย่างหนึ่งนะครับ หรือถ้าจะลึกกว่านั้นเลย ก็อย่างเช่น การให้ความรู้ การสละความรู้ การสละเอ่อสอนให้ผู้อื่นนะครับ ได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยก็จะเป็นทานในรูปแบบที่มันเป็นการอัปเกรดมาจากการทานที่เราเป็นสละเรื่องของเงินนะครับ ทางพุทธเจ้าจะบอกว่าการให้ทานเองอะนะครับ เอ่อ มัน มันมีการทำได้อย่างจำกัดเนาะ เพราะการที่เราให้ไปแล้วอะครับ บางทีอะ บางอย่างอะผู้รับเองก็อาจจะไม่ได้แบบแฮปปี้ขนาดนั้น มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าการให้มันเต็มที่เนาะ ก็ต้องเลือกที่จะให้ให้ดี แล้วก็ให้ถูกหลักกาลเทศะด้วย เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลแรก พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเนี่ยเป็นแค่เลเวลแรก <laughs> นะครับ เลเวลที่สองเรื่องของศีลนะครับ เรื่องของศีลเนี่ยก็จะเป็นเราก็รู้อยู่แล้วเนาะ ศีลห้ามีอะไรบ้างนะครับ ฆ่าสัตว์ นะครับลักทรัพย์เนาะผมอาจจะเรียงไม่ถูกนะลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนะครับพูดปดแล้วก็ในส่วนของของมึนเมานะครับซึ่งหลายๆคนรอบตัวผมเองอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแบบละเอียดกับแบบหยาบนะครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับก็ถ้าหยาบก็คือที่เราต้องท่องกันทั่วไปเนาะอันนั้นก็จะเป็นแบบหยาบนะครับตามที่ทุกคนทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้เนาะแต่ว่าในแบบที่เป็นละเอียดเลยจริงๆลึกๆเลยของทั้งศีลห้าเองอะครับผมมันละเอียดจริงๆนะครับซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนก็จะทำได้ไม่เท่ากันเนาะเอออย่างเช่นข้อแรกเนี่ยเรื่องของการฆ่าสัตว์ใช่ไหมเราการเราการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันเนี้ยเราเข้าใจอยู่แล้วอย่างเช่นเราอยากจะกินมังสวิรัติเราไม่กินหมูเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือลดการฆ่าสัตว์เนาะก็เป็นบุญในแบบหนึ่งนะครับเออแต่แบบแบบหยาบๆเลยก็คือเรื่องไม่ใช่แบบละเอียดแบบละเอียดเลยนะครับเรื่องของปาณาติปาตาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับอาจเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นทั้งหมดเลยเนาะเออมันจะมีเรื่องของ butterfly effect เนาะเวลาเรียกว่ามันสะท้อนถึงสังคมในวงกว้างนะครับเอออย่างเช่นการไม่เบียดเบียนผู้อื่นเลยก็อย่างเช่นผมยกตัวอย่างยังไงดีอ่ะอ่าอย่างเช่น เราไม่คิดร้ายเราไม่ทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นการลงไปลึกในเรื่องของความคิดเลยนะครับว่าเราจะไม่ไปคิดทำลายผู้อื่นไม่ไปประสงค์ร้ายกับใครอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าปาณาติปาตาได้เนาะก็จะเป็นการรักษาสิ่งที่มันละเอียดมากยิ่งขึ้น นะครับอืม โอเคแล้วก็ข้อที่สองมันเรื่องของการลักทรัพย์นะครับการเอาของที่ไม่ การเอาของที่ที่ไม่ได้เป็นของของเราเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของการอิจฉาริษยา นะครับมันก็จะเป็นอารมณ์ที่มันละเอียดมากยิ่งขึ้นเนาะ ในส่วนของอันที่สามเลยคือไม่ประพฤติในกามนะเรื่องของกามเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าว่าในแบบละเอียดเลยก็คือเรื่องของการรักษาพรหมจรรย์การรักษา ความบริสุทธิ์ของร่างกายอันนั้นก็เป็นละเอียดนะครับผม นะที่สี่เนาะเรื่องของอะไรนะมุสาการไม่พูดเท็จนะครับพูดแต่ความจริงมันก็รวมถึงการไม่พูดเพ้อเจ้อการไม่พูดเลื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยพูดแต่สิ่งที่เป็นแก่นสิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่จะได้ประโยชน์กับคนคนนั้นจริงๆ แบบเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ละเอียดนะครับอืม อันสุดท้ายเลยเรื่องของมึนเมานะครับมันคือการกำหนดลมหายแบบละเอียดเลยก็คือการกำหนดลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกมีสติตระหนักรู้อารมณ์ของเราตลอดเวลา ตลอดชั่วขณะจิต อันนี้คือแบบละเอียดจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างในการรักษาศีลห้าของแบบหยาบกับแบบละเอียดเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งทำในแบบละเอียดได้มากเท่าไหร่ ทางพุทธศาสนาก็จะบอกว่ายิ่งได้บุญเท่านั้นเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆในเรื่องของบางเรื่องอะครับ ถ้ามันสตริกในโลกปัจจุบันกันเกินไปอะมันก็จะดูอึดอัดไปสักนิดนึงเท่านั้นเอง นะครับ ก็เอาเลือกตามความเหมาะสมที่คิดว่าตัวเองไหวนะครับ อืม อันดับสุดท้ายเลยคือการเรื่องของการนั่งสมาธินะครับ การนั่งสมาธิมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีสติจะตลอดเวลา เนาะ ให้เรารู้ตัวภายในของเราเองว่าเราเป็นยังไง พอเรารู้จิตใจตัวเอง โอกาสที่เราจะไปกระทบสิ่งเร้าภายนอกหรือไปทำอะไรสิ่งเร้าภายนอกเลยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย มันก็จะดีขึ้นนะครับ เนี่ยก็เลยทางพุทธศาสนาก็เลยบอกว่าการนั่งสมาธิอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีสุดๆแล้วนะครับ ในทางพุทธศาสนาในเรื่องของบุญที่สุด เพราะทำให้จิตใจเราเนี่ยผ่องใสมากๆเลย นะฮะ แต่ก็มีระดับในเรื่องของการนั่งสมาธิอีกวันนี้อาจจะเลื่อยเปื่อยเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าทนฟังถึงขนาดนี้ได้ก็ขอบคุณมากๆเลยฮะ โอเค มาเรื่องของการนั่งสมาธิกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นนั่งสมาธิแล้วเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่ามันจะมีเลเวลของการนั่งสมาธิที่เหมือนกับเป็น step ที่ทุกคนต้องเจออะแล้วผมอาจจะแบบว่าพยายามทำให้จำได้ง่ายๆนะครับ ไล่ตามเลเวลตามศีลห้าเลยด้วยมั้งถ้าผมยังไล่ไม่ผิดนะ อืม เลเวลแรกเลยเวลาเรานั่งสมาธิเราต้องเผชิญนะครับ มันจะเหมือนเผชิญด่านเคราะห์มากๆเลยนะครับ แต่ว่าพอเราผ่าน step จุดๆหนึ่งไปได้แล้วอะครับ มันเหมือนกับ mission ที่เราผ่านไปแล้วอะพอเรากลับมานั่งสมาธิใหม่อะไอ้จิตจุดที่เราเป็นผ่าน mission ไปแล้ว มันจะดูเบามาก มันจะดูสบายมาก แล้วมันก็จะผ่านไปง่ายกว่าเดิม เนาะ เรามาดูกันว่าแต่ละขั้นมันเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนนี้ใครติดอยู่ขั้นไหนนะครับ โอเค ขั้นแรกเลยนะครับ เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย เราจะเจอเรื่องของ เขาบอกว่ามันจะเป็นบาปเรื่องของศีลศีลข้อแรกเลยคือปาณาติปาตาเนาะ อืม ถ้าเราเริ่มรู้สึกคันยิบๆตามร่างกายนะครับ หรือมีแมลง หรือมีสัตว์มาแบบว่าไต่ตอมนะครับ เราแรกๆเราจะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่แบบเล็กๆน้อยๆแบบอยู่ดีๆก็รู้สึกคันยิบๆๆๆเหมือนมีมดมามาไต่ตามตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอลืมตาดูไม่มีเว้ยทุกคน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ มันเหมือนอารมณ์ทุกคนจะบอกว่ามันเป็นเศษกรรมที่เราทำขึ้นน่ะ แล้วเหมือนกับ พอเรานั่งสมาธิอะ พวกเศษกรรมพวกนี้ก็จะมาเผชิญใช่ไหม ถ้าเป็นทางพุทธศาสนา เนาะ เออ แต่ว่า ทางเป็นจริงไม่รู้ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของส่วนตัวเองอะ มันก็ต้องมีอย่างเงี้ยมาเข้ามาตลอดนะครับ หลังๆก็คือจะพัฒนากลายเป็นตัวตัวตัวเป็นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เราแบบบางทียกเลิกสมาธิเลย หลุดสมาธิเลยก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นอยู่ดีนั่งนั่งนั่งอยู่แล้วเจอตะขาบอย่างเงี้ย อันนี้คือเคยเจอแบบเจอตะขาบ บางทีก็อาจจะเป็นจิ้งจกทัก ทั้งที่แบบว่าปกติจิ้งจกก็ไม่มาอยู่อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นในห้องผมอย่างเงี้ย ไม่ปกติจะไม่มียุงนะฮะ เออ เพราะว่าเป็นห้องที่ปิดตายพอสมควร เออไม่ไม่ค่อยได้แบบว่าเปิดไปเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีเวลานั่งสมาธิมันก็จะมียุงเข้ามานะฮะซึ่งก็แปลกใจมาก <laughs> วันไหนที่ไม่นั่งไม่เจอเวลานั่งปุ๊บเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย นะก็จะเป็นอันหนึ่งที่พอเราผ่านตรงนี้ไปได้ ซึ่งเราต้องละวางนะครับ ไม่ทำอะไรเราต้องไม่ยุ่ง แล้วก็ปล่อยให้เป็นไปเนาะอืม อันนี้ก็จะเป็น step แรกเรื่องของละในเรื่องของศีลข้อแรกให้ได้ก่อน นะครับ อืม อันดับที่สองผมผมมองเป็นสิ่งเรื่องของการลักทรัพย์เนาะแต่ว่าการลักทรัพย์เนี่ยมันคือ คือเหมือนกับ ลักเอาความทรงจำเก่าๆนะครับผุดขึ้นมา เนาะให้เรามานั่งคิดพิจารณาหรือทำให้เราวอกแวกหลุดจากสมาธิอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะเหมือนกับเราไปนึกย้อนถึงฉากอุบัติเหตุหรือเราไปนึกย้อนถึงบางเรื่องที่ทำให้เรา สะเทือนใจสะเทือนอารมณ์หรือหรืออะไรที่มันเป็นการตอกย้ำความผิดกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ เออมันก็จะมีภาพพวกนั้นน่ะ มันย้อนกลับมานะครับ เราก็ต้องมีสติอยู่กับ สมาธิของเราเนาะก็ซึ่งแล้วแต่เรานะว่าเราจะจนช่วงนั้นเราจะเป็นกำหนดลมหายใจ หรือเราจะพิจารณาความเจ็บปวดในของร่างกายเดี๋ยวเราเล่ากันต่อมันจะมีอีกหลายแบบมากแต่โดยปกติถ้าทำแบบไหนก็คือจะเป็นต้องทำแบบนั้นให้ให้มีสตินะครับ โอเคอันดับที่สามเป็นเรื่องของกามราคะใช่ไหมก็จะเป็นการทดสอบเรื่องของอารมณ์นะครับอยู่ดีๆก็จะมีเรื่องความร้อนวูบวูบวาบอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นมานั่งสมาธิอยู่ดีอยู่ดีก็ร้อนหรืออยู่ดีก็หนาว นะครับเออ อยู่ดีร้อนๆอยู่ดีก็หนาว อยู่ดีๆก็แบบมีอารมณ์นู้นมีอารมณ์นี้แบบแปรปรวนเข้าเข้ามาตลอดนะครับ มันก็จะเป็นอันนึงที่ก็นั่นแหละตั้งแต่ทำให้สติเราหลุดนะครับหลุดจากการจดจ่อเนาะอืม อันดับที่สี่นะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยตรงกับหัวข้อเท่าไหร่ นะครับสี่กับมันจริงๆหัวข้อถ้าเป็นเทียบกับศีลห้ามันก็จะเป็นเรื่องของการพูดเนาะคือการพูดการใช้คำ นะครับความบริสุทธิ์ความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอันดับที่สี่เลเวลที่สี่ที่เราต้องเจอตอนนั่งสมาธิเลยอะครับ มันคือแบบอาการ เจ็บป่วยทางร่างกาย นะครับอืม ยกตัวอย่างอย่างเช่นเหน็บกินอย่างเงี้ยตะคริวขึ้น ซึ่งแบบ คุณอยู่ดีบางคนก็อยู่ดีก็อยู่ดีก็เจ็บหัวใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคุณผ่าน step หนึ่ง สอง สามมาได้อะคุณจะเจอ step นี้แน่นอน นะครับอืมหรือบาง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 จุดอย่างเช่นผมอาจจะเป็นติดอยู่ที่ step นี้เลยคือง่วง อันนี้ผมเป็นบ่อยมาก คืออยู่ดีก็ง่วงง่วงแบบไม่ไหวแล้วจะหลับให้ได้แล้วแล้วแบบหลับแบบฟุบลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ เออ ก็จะมีแล้วแต่คนนะครับที่จะเป็น step ที่สี่แล้วก็ step ที่ห้าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสุราก็จะเป็นเรื่องของสติเนาะ อืม ก็จะเป็นในเรื่องของจินตนาการละ ซึ่งถ้าใครหลุด step สี่จนมา step ห้าได้นะครับ ก็ ก่อนก่อนผมมา step ห้าผมอธิบายอย่างนี้ก่อนดีกว่า โดยปกติอะครับ คนเราจะเริ่มต้นที่การกำหนดลมหายใจเนาะเข้าออกหรือพุทโธถูกปะ อืมการเข้าการออกแล้วเราเขาจะบอกว่าให้อยู่กับลมหายใจนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีอาการอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดเข้ามาวิธีที่ง่ายที่สุดอะ ถ้าอยู่กับพุทโธได้อาจจะดี แต่ว่าถ้าอยู่กับลมหายใจไม่ได้จริงๆอะก็ให้พูดย้ำๆกับคำนั้น อย่างเช่น เรารู้สึกว่าเป็นตะคริวอย่างเงี้ย ก็ให้พูดว่าเจ็บหนอ เจ็บหนอ เจ็บหนอ ใช่ไหมทางพุทธศาสนาก็จะให้พูดย้ำย้ำย้ำจนกว่าอารมณ์หรืออาการนั้นหายไป ร้อนหนอ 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 จนกว่าอารมณ์นั้นหายไปแล้วค่อยกลับมาเรื่องของลมหายใจของตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นทริคอันหนึ่งที่จะช่วยทำให้ step ไปได้หลุดจาก step ที่สี่ได้เนาะ step ที่ห้าจะเป็นเรื่องของสตินะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมมีเพื่อนบางคนก็ก็เจอคนนึงแหละเอออะไรอย่างเงี้ยที่ค้างอยู่ step ห้าแต่ผมรู้สึกว่าจากที่เคยคุยกับหลายๆคนนะครับ คนที่อยู่ step ห้ามันมีมีทางที่อยู่ step ห้าแบบรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวทำไมถึงบอกไม่รู้ตัวคือ step ห้าครับมันเป็นเรื่องของจินตนาการค่อนข้างเยอะมาก เนาะ ส่วนใหญ่ทุกคนถ้ามา step ห้าครับมันจะมีเรื่องของทุกคนจะเข้าใจว่ามันจะมีเรื่องของการวูบวูบแบบวูบวูบแบบเหมือนเล่นรถไฟเหาะครับหรือว่าวูบแบบเหมือนกับเราตกในที่สูงหรือใครเคยฝันแบบว่าอยู่ดีตกเตียงปะมันจะเป็นการวูบแบบนั้นน่ะ เออซึ่งบางคนน่ะอย่างเช่นเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งชอบเข้าเข้าสมาธิเข้าฌานถึงระดับเนี้ย แล้วค้างอยู่ในอารมณ์วูบอะคือเขารู้สึกว่าเหมือนกับเล่นรถไฟเหาะตลอดเวลาแล้วไม่มีความสุขอะ เออแต่ผมก็จะเจอบางคนที่เหมือนกับเล่าว่าพอมาผ่าน step ผ่านเขาผ่าน step นี้ไปอะครับก็จะเจอเหมือนกับทุ่งดอกไม้ เป็นเหมือนกับสวรรค์สวยงามซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่คนจะจินตนาการนะครับแต่ว่าผมยังรู้สึกว่าเป็นการกรุ๊ปรวมละกันว่ามันยังอยู่ใน step ที่ห้าอยู่อะมันยังไม่ได้หลุดใน เรื่องของ สิ่งที่ถูกต้องอะเพราะถ้าเรารู้สึกยังยังรู้สึกถึงว่าสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เราเผชิญซึ่งหลายๆคนบางคนคิดด้วยซ้ำว่าเนี่ยคือการเข้าฌานเรียบร้อยแล้วจิตเราล่องลอยแล้วจิตเราไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ได้แล้วถ้ามันมีความอารมณ์แบบมีความปิติแบบ เออล้นขึ้นมามันมีความสนุกมันมีความ adventure มันมีความอะไรที่มันแบบ over over มากๆอ่ะผมยังรู้สึกมันยังอยู่ step ห้านะครับเพราะว่าถ้าคุณหลุด step ตรงนั้นไปได้แล้วว่ามันจะเป็นจุดที่เป็นอนัตตาจริงๆก็คือจุดที่คุณจะต้องจิตใจนิ่งสงบที่สุดถ้าตามพระพุทธศาสนานะ เออซึ่งผมอะอยู่แค่ step สี่อาจจะยังไม่ได้ไปถึง step ห้านะครับ เราก็จะแบบ อาจจะอธิบายตรงนั้นไม่ไม่ถูกเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอ พอพูด ความรู้สึกประมาณนั้นได้อยู่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับมันเป็นอนัตตาเราตัวมันก็จะมีความรู้สึกมีความว่างเปล่ามีความโล่งโปร่งสบายแล้วก็รู้สึกเบาเหมือนลอยอยู่ในอากาศ แล้ว ทุกอย่างมันจะเคลื่อนไหวเร็วมากคำว่าเคลื่อนไหวเหมือนเราเป็นจิตที่เหมือนกับ ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นต้องควบคุมให้ดีถ้าคุมไม่ได้ก็จะกลับ อยู่เข้ามาในจิตของตัวเองซึ่งอันเนี้ยต้องหลายๆคนก็จะบอกให้ระวังเนาะเพราะมันเป็นการไหลของของจิตที่รวดเร็วถ้าจิตใจไม่นิ่งพอพื้นฐานไม่ดีพอก็อาจจะให้ส่งผลปัญหาต่างๆได้นะครับ อืม ในเชิงวิทยาศาสตร์เองอะครับมันเป็นเหมือนของเรื่องของสารเคมีหลั่งออกมานะในสมองเวลาเราจิตนิ่งมากๆการทำงานเนี่ยสมองส่วนหลังมันจะทำงานเยอะ มากๆเลยเพราะฉะนั้นบางทีบางทีสารเคมีที่หลั่งออกมาจะเยอะเกินไปทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ควรฝึกให้ชำนาญก่อน เนาะอืมแต่ผมว่าในจุดๆหนึ่งถ้าเราเข้าแล้วเลยในสิ่งที่ที่สเต็ปห้าได้อะผมคิดว่าคุณก็คงมีความสามารถมากพออยู่แล้วแหละ เท่านั้นเอง นะครับโอเคก็การนั่งสมาธิก็ถือว่าเป็นประโยชน์แหละนี่ก็ยังอยู่ในระดับหนึ่งซึ่งพยายามหาเวลานั่งเอออันนี้อีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับการนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งนะ จะยืนจะนอนก็ได้นะซึ่งผมมาใช้วิธีนอน <laughs> ผมก็เลยติดหลับ นะครับแต่ว่าผมว่านอนก็โอเคนะไม่ไม่ไม่ได้แย่นะฮะก็คือนอนแล้วก็จดใจต่อกับลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะหลับไปเลยอืมก็เป็นวิธีที่ดีครับ ยังไงก็ลองดูนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ทำทำให้เราจิตเรานิ่งขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นมากๆฝากไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย